ยเนาะ โอ้ยเนาะเอาแวะหาที่เอาถอยเอาถอยถอย โอ้ยเนาะ กดเบรกก็เบรกมาเฉยๆเลย
ไปเลยนะถ้าปลดอืดเนี่ยคือขี่ไม่ไปเลย
<laughs> โอ้ยมี แวะเอง <laughs> โอ้ยเนาะรู้แท้ โอ้ย ทีจำได้แล้วทีนี้ <laughs> ได้เวลาไปทำงานกันแล้วนะคะวันนี้พวกเรา ออกมาสายไปหน่อย ไป พุ่งไปเลยจุ๊บ วันนี้บินเดี่ยวเลยหมูจุ๊บของเรา วิ่งไปแล้ว ช้างยุโรปวิ่งเลนขวา วิ่งเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวานะคะหมูจุ๊บโอ้โหเร็วมากแป๊บเดียวถึงสี่แยกแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าช้างวิ่ง เบาๆลูกสี่แยกแล้วไปกันต่อ วันนี้ก็วันศุกร์นะคะมีน้องๆนักเรียนมารอชมการแสดงอยู่ <laughs>
แจงเร็วๆแจง
ดูวิ่งสิวิ่งเต็มถนนเลย <laughs> โอ้ยมี แวะเอง <laughs> โอ้ยเนาะรู้แท้ โอ้ย ทีจำได้แล้วทีนี้ <laughs> โอ้ยเนาะ ไม่ น้องแจงจำได้แล้วบ้านนี้ป้อนกล้วยหนูประจำหนูเลี้ยวเองเลยนะคะโอ้โห นี่นะคะร้านกล้วยหน้าศูนย์นะจ๊ะอุดหนุนคุณป้าได้นะคะ เพราะว่าน้องแจงมากินกล้วยฟรีทุกวันเลยโอ้
อะไร
<laughs> ทำไมเอ็งรู้แท้แจง แจงใช้เวลาในการเดินทางมาทำงานแป๊บเดียวนะคะ เพราะว่าไม่ได้เดินเอาวิ่งเอา <laughs> กินก่อนออกจากบ้านมาแล้ว2หวีนะคะ แล้วก็เมื่อกี้อีก3หวี เฉพาะเช้าวันนี้ก็ปาไปแล้ว5หวี3เอาเป็น6หวี อ่ะ เป็นจากที่บ้านเรา3หวี แล้วก็ร้านคุณป้าเมื่อกี้อีก3หวี รวมเป็น6หวีนะคะ เช้าวันนี้ยังไม่ โอ้ย น้ำท่วม
จะไม่นอนให้ปัดฝุ่นเลย
ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะคะ ปาไปแล้ว6หวี โอ้โห นักเรียนเต็มเลย เฮ้ย ไล่มาไล่มา เอาอย่ามาขวางทางคนสวยนะ เธอจะไปทางไหน เธอดูสับสนนะจุ๊บ เอาใจเย็นลูกใจเย็น จะไปไล่หมานี่เอง โอ้โห ขึ้นเนิน ขึ้นเนิน เราก็ตามแจงไปได้ทุกที่นะคะ ตอนนี้น้องๆนักเรียนมาเต็ม เหนื่อยป่ะลูก ฮะ
เหนื่อยแล้ว
ไม่ใช่ ปวดอืดหรือเปล่า ปวดอืดโอ้ยเนาะ
ใช่ไม่ได้อื้อมาจากบ้าน
โอ้ยเนาะ เอาแวะหาที่ เอาถอย เอาถอย ถอย โอ้ยเนาะ ปวดเบรกก็เบรกมาเฉยๆเลย
ไม่ไปเลยนะถ้าปวดอืดเนี่ยคือขี่ไม่ไปเลย
แจง คือเชือกอื่นเขาเดินไปด้วย ปล่อยไปด้วย แต่อันนี้ไม่ได้นะ ต้องหยุดทำธุระให้เสร็จ ธุระต้องเสร็จเรียบร้อยนะคะ ถึงจะเดินได้
เดี๋ยว
ยังไม่ครบ7ก้อนเลยค่ะ <laughs> กำลังเบ่งอยู่ ดูกลางขายาวกลางขากว้างมาก
แล้วพวกนี้ ฮะ
ไปกันต่อ ยังคาตูดอยู่ <laughs> ยังไม่หมด ยังไม่หมด ยังมีอีก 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 จุ๊บ หยุดก่อน สงสัยมันติด อ๋อ สะบัดหาง สะบัดหาง แจงมันยังติดอยู่คุณ เอาเบ่งก่อน เบ่งก่อน บนสูง มันยังติดอยู่ <laughs> เอาหางปัดออกแล้ว ออกแล้ว เอาหางปัดออก <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> ถึงลานแสดงพอดีนะคะ
เริ่มนะครับกับโครงการพัฒนาโครงการช่วยเหลือผมยินดีต้อนรับนะท่านสู่
ยังไม่แสดงน้องแจงมาทันพอดีไม่สายนะคะ วันนี้
ในการ
เดี๋ยวอาบน้ำอาบท่าแล้วก็เตรียมตัวเข้าลานแสดงนะจ๊ะ
ท่านครอบครัวและครอบครัวนะครับผมยินดีต้อนรับด้วยความยินดีเลยครับ
ไปส่งถึงที่บริการส่งถึงที่นะคะ
ก็เหลืออีก10 นาทีจะถึงการนะครับที่โครงการของช้างครับผม การช่วยเหลือนะครับขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งนะครับ ขอบคุณทางท่านผู้บริการผู้บริการผู้บริหารนะครับที่พาท่านครูผู้ปกครองน้องเรียนเข้าชมโครงการที่ของช้างช่วยเหลือนะครับกับดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับขอบคุณทางท่านผู้บริการที่ดูแลด้วยกันครับผม
โอเค ส่งถึงที่แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวน้องแจงอาบน้ำเตรียมตัวแสดงนะคะ